ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้รับฟังรับชมรายการ ธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับท่านเช่นเคย อย่างที่บอกว่า ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ใกล้ฤดูกาลในการที่จะเข้าพรรษา แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมาย ซึ่งอยู่ในช่วงที่เรียกว่าเทศกาลเข้าพรรษานี้ หลักธรรมในสิ่งที่จะนำมาเล่าสู่ฟังก็คือว่า ในเรื่องของ ชีวิตของคนเนี่ยญาติโยมสาธุชน จะต้อง มีการอยู่กับโลกอยู่กับสังคม การที่จะอยู่กับโลกกับสังคมเนี่ยต้องปฏิบัติดำเนินชีวิตอย่างไร สิ่งหนึ่งก็คือตระเตรียมความรู้ ดูความเปลี่ยนแปลงของสังคม ดำเนินตามอุดมการณ์ ทำงานให้ มีความสนุกให้ได้นี่อันนี้ก็คือเรื่องของการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับโลกกับสังคม ตระเตรียมความรู้ วิชาความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่า ปัญญาก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่า ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาความรู้เนี่ยเป็นแก้วของนรชนอย่างเนี้ยให้เราได้ศึกษาได้เล่าเรียนได้มีวิชาความรู้เนี่ยผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เป็นผู้ปกครอง ก็จะให้ลูกหลานได้ศึกษาเล่าเรียน ในการเรียนวิชาตำรับตำรา อย่างที่ท่านบอกว่ามีวิชามีความรู้เนี่ยเหมือนมีทรัพย์น่ะล่ะ มีวิชาเหมือนมีทรัพย์มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนจะตกถิ่นฐานใดไม่คลอนแคลนแม้ยากแค้นก็พอยังประทังตนนี่ก็คือเรื่องของความที่จะต้องมีความรู้ตระเตรียมความรู้ก็คือมีวิชามีปัญญานั่นแหละ ดูความเปลี่ยนแปลงของสังคม นะสังคมทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูบ้างมองซ้ายมองขวาฟังสิ่งนั้นฟังสิ่งนี้เก็บมาประมวลรวบรวมดู ว่าสังคมมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะสังคมเศรษฐกิจเหตุการณ์บ้านเมืองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนแต่มีความสำคัญทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเหมือนกัน มีตาเอาไว้ดูมีหูเอาไว้ฟัง นะดูว่าโลกของเรามันก้าวไปถึงยุคไหนแล้ว อย่างที่เรามักจะได้ยินได้ฟัง ว่ามียุค สี่จี ห้าจี ยุคดิจิตอลยุคไอทีลักษณะอย่างนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่โดยสม่ำเสมอสังคมก็เหมือนกัน สังคมบ้านสังคมเมืองสังคมวัดสังคมที่นั่นที่นี่เนี่ยเรียกว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคมเราก็ต้องดูความเปลี่ยนแปลงของเรื่องสังคมด้วย ดำเนินตามอุดมการณ์เรามีอุดมการณ์อย่างไร ชีวิตของคนเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายเหมือนกันนะว่าทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายอย่างไรเรามีความต้องการอย่างไรอุดมการณ์ของชีวิตเราเนี่ยบางคนก็มีอุดมการณ์อย่างหนึ่งบางคนก็ใช้ชีวิตไปอีกแบบหนึ่ง อุดมการณ์ของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าให้ได้ทำตามอุดมการณ์โดยเฉพาะให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีที่งามนั่นแหละแล้วก็ทำงานให้มันมีความสนุกสนานเบิกบานอย่างที่บอกว่าชีวิตคืองานงานคือชีวิตงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขทำงานให้สนุกก็เป็นสุขในขณะที่ทำงานอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะเอาตัวรอดอยู่ในสังคมได้อยู่ในโลกได้เนี่ย ในสมัยยุคปัจจุบันนี้เราก็ต้องหมั่นมองหมั่นพิจารณาดูเรื่องราวข่าวสารข้อมูลอะไรต่างๆ ทุกวันนี้ย่อโลกไว้ในมือแล้วญาติโยมสาธุชน จะดูเรื่องอะไรต่างๆที่มันเป็นไปในโลกเนี่ยโอ้มันง่ายมากเลยข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างวิชาความรู้เนี่ย เราเก็บข้อมูลหาข้อมูลจากนี่แหละระบบอินเทอร์เน็ตระบบอะไรต่างๆในสิ่งที่มันเป็นออนไลน์เนี่ยละโทรศัพท์มือถือทั้งนั้นเนี่ยยุคสมัยปัจจุบันนี้ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่นี่ขอเพียงเรามีความขยันหมั่นเพียรในการที่จะศึกษาหาความรู้และก็ดำเนินชีวิตของตนเองให้เป็นไปด้วยดีก็จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลเป็นนิจเทินขอเจริญพร